โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ได้ Battery มาใหม่ นะครับ เป็นของ CALB เป็น NMC 7S ต่อโมดูลนะครับ เป็น 2P ก็คือ เอา 50 เซลล์ 50 แอมป์เนี่ย มาเบิ้ลเป็น 2 เซลล์ต่อ 1 S นะครับ แล้วก็อนุกรมกันมา ตัวนี้จะเป็น 100 แอมป์ แล้วก็ ถ้าในระบบโซลาร์เซลล์เราก็จะเล่นอยู่ที่ 24 โวลต์ อันนี้ 100 แอมป์ 7S ก็ เนี่ยตกประมาณสัก 7 4 28 28 กว่า นะครับ ถ้าเป็นโวลต์กลางก็จะอยู่ประมาณ 26 27 ประมาณนี้ ก็เป็นย่านทำงานของเราพอดี นี้ใช้กับ ทดสอบกับ Inverter ตัว BP Series นะครับ ของ Sacolar 5,000 วัตต์นะครับ นี่สายผมพอดีวันนี้หาสายไม่เจอ ก็เบิ้ลเอาสายเล็กมาเบิ้ล แล้วก็เดี๋ยว ลองโหลดกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้จะยังไม่ลองชาร์จ เพราะว่าที่จริงสั่ง Active Balancer มาแล้วแต่ตัวนี้มันจะเป็นเซลล์เพียวๆมาเลย ไม่มีพวกActive Balancer ไม่มี Smart BMS แต่ว่าเราจะมาประกอบเพิ่มให้เวลาเราเสิร์ฟลูกค้านะครับ แต่ว่า วันนี้ ยังไม่มีก็เลยยังไม่ชาร์จ เอาเป็น test discharge ก่อน แล้วก็ test ว่า Inverter ตัวเนี้ย ใช้กับ Battery NMC ได้จริงๆ คือ ลูกค้าบางคนก็จะกลัวว่าเอ๊ะใช้ได้หรือเปล่าอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าไอตัว Inverter ของ Sacolar หรือว่าของโกวัตหรือว่าของอะไรเขาใช้กับ Battery ลิเธียมไอออนกันมานานแล้ว ซึ่งแรงดันย่าน ทำงานของ Battery ลิเธียมไอออนกับ Battery ลิเธียม NMC เนี่ยมันเป็น 3.7 โวลต์เท่ากัน เพราะฉะนั้น มันทำงานได้อยู่แล้ว โดยสเปคครับ เครื่องตัวเนี้ย Constant Voltage จะอยู่ที่ max สุดอยู่ที่ 58.4 นะครับ 58.4 เนี่ยหมายความว่า max operate ของตัว NMC มันอยู่ที่ 4.2 ต่อเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตกประมาณ 58.8 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย อันนี้ถ้า 58.4 เนี่ยหมายความว่าพอมัน ชาร์จต่อเซลล์แล้วมันจะไปได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4.1 7 นิดๆต่อเซลล์ซึ่งมันก็เกือบเต็มเต็มเต็มแบบเต็ม maximum ของมันเลยอะซึ่งมันเป็นย่านที่โอเคแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องอัดไปจนเต็ม 4.2 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ย่านการทำงาน ต่ำสุด Operate เขาให้ไว้อยู่ที่ น่าจะ 2.75 ต่อเซลล์เลย เพราะฉะนั้นถ้าต่ำขนาดนั้นอ่ะ คือยังไงเครื่องมันไหวอยู่แล้ว เครื่องมันกดลงไปได้ต่ำมาก อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะใช้กันอยู่ประมาณสัก 46 45 อะไรเงี้ยครับ ก็ยังใช้ได้นะ ตัว NMC เนี่ยมันจะไม่เหมือนลิเธียมฟอสเฟตที่ว่าการร่วงของ SOC ของตัว Battery เนี่ยมันกราฟมันจะร่วงเยอะมากๆหลังจากช่วง 80% แต่ว่า NMC เนี่ยมันจะค่อยๆร่วงร่วงร่วงลงมาเรื่อยๆ จนถึงสุดท้ายช่วงที่เป็น 80-90% เนี่ย ก็จะต่ำๆลงไปแล้ว แต่ว่า เซลล์ย่านการทำงานมันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร มันเป็นย่านการทำงานที่ใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็ ย่านการทำงานเขาจะกว้างกว่าลิเธียมฟอสเฟต นะครับ บางคนแบบว่าใช้ลิเธียมฟอสเฟตมาแล้วก็เสียวๆ กลัวๆ ไม่กล้าจะกด ใช้ Battery ให้ ลงไปลึกๆนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร โอเค แต่ว่าถ้า safe safe ก็ตั้งไว้สัก 44 46 อะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่า ตัวนี้พอ อนุกรมกันแล้วมันจะ ไป 50 กว่าๆแล้วเนาะตัวย่านกลาง โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดกันนะครับ ครับ เครื่องเปิดทำงานได้ปกตินะ 54.3 นะครับ อันนี้ Battery เริ่มจ่ายไฟเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูสถานะกันนิดนึง โอเค จ่ายไฟออกนะ230 โวลต์ AC กระพริบแล้วนะครับ อันนี้โหลดไม่มีเนาะ ก็ มาดูโหมดการทำงานกันนิดนึง ตัวนี้เป็น UAE เป็น Utility First นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการ setting กัน เดี๋ยวเรามาลองจับกระแส standby กันนิดนึง อันนี้เผื่อใครจะไปหามาใช้นะครับตัวรุ่นนี้ใช้ดีอยู่ เอาไว้วัดกระแสได้เป็นแคมมิเตอร์ เป็น DC แล้วก็ลองวัดกันดู ตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหม มาอยู่ประมาณนี้นะครับ 1 แอมป์ติดลบเพราะว่าเรามาวัดที่ ขั้วลบนั่นเอง นะครับ โอเค กลับด้านได้ไหม ยากเลยลำบากเลย โอเคตะแคงดูมาหน่อย นะครับโอเค ก็ ตอนนี้เครื่องทำงานปกติ นะครับ ลมก็จะมีบางจังหวะที่ทำน้อยมั่งเพราะว่าไม่ได้มีโหลดอะไรไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเดี๋ยวลองเปิดพัดลมกันดู ปึ๊บ โอเค ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองสว่านกันอีกนิดนึง กับ Battery ตัวนี้นะครับว่า จะเป็นยังไง ลองกันเลย นี้สว่านที่เคยทดสอบนะครับ700 วัตต์แต่ใช้จริงน่าจะไม่เกิน500 วัตต์เพราะว่า ตัว มันไม่ได้เกิดแรงกระแทกที่กำแพงที่อะไรเนาะ โอเค ลองกดดูว่าจะเป็นวิ่งแล้วเนาะ ไปได้สบายๆกระชากมาดูกันว่ามีโวลต์กระตุกบ้างไหม ก็จะมีการมุดมานิดๆหน่อยๆนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ถูกชาร์จเป็นไฟที่เหลือมาจากโรงงาน นะครับ แต่ว่าการกระชากขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าฮวบภาพอะไรเหมือนแบตน้ำแบตเจลนะครับยังคงคุณภาพของแบตลิเธียมไว้อยู่ โอเคมาต่อกันครับเดี๋ยวมาดู setting กันหน่อยว่าเอ๊ะถ้าเราจะใช้แบต ลิเธียม NMC เนี่ยเราจะต้อง config เครื่องตัวนี้ไว้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูกัน เมนูแรก เราใช้ standard อยู่นะครับ SBU นะครับ ตัวนี้มันจะมี SUB ด้วยเนาะก็คือเป็น Solar กับ Utility นะครับ ตอนเนี้ยบอกตรงๆว่าเครื่องรุ่นนี้ หลังจากที่ขายมา มี กระแส ตอบรับมาว่าถ้าเป็นโหมด SUB นะครับ มีไฟย้อนนะ มีไฟย้อนเข้ากันไฟฟ้าประมาณ standby อยู่ที่ประมาณ 1-2 แอมป์จากที่ผมลอง test ด้วยนะ แต่ว่า พอมี load เนี่ย มันก็จะไม่ย้อน เพราะว่า load มันดึงไปหมด อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าอาจจะมีนะ แต่ว่า กำลังแจ้งทางโรงงานแล้วว่าให้เขาตรวจสอบปัญหา แล้วก็อาจจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตามหลังมานะครับ โอเค ก็ off grid นะครับ มีแบต SBU เลยนะครับ ชาร์จกระแสชาร์จตัว NMC ตัวนี้ได้ถึง 1C นะครับ แต่ว่า เพื่อ Life Cycle ที่ยาวนานก็ไม่จำเป็นต้องถึง 1C นะ แบบอยู่ที่ 60 แอมป์ 30 แอมป์อะไรก็เอาตามที่ เราสะดวกแล้วกัน เพราะบางที อย่างบางบ้านบางวันเนี่ย เราแผงเราเยอะไง เราครึ่งวันเราก็ชาร์จเต็มแล้ว ถ้าเราตั้ง 60 แอมป์ครึ่งวันชาร์จเต็ม แสดงว่าถ้าเราตั้ง 30 แอมป์เรา 1 วันเราชาร์จเต็ม เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกระแทกชาร์จแรงไป เราก็ชาร์จให้มันแบบ พอดีพอดีอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะได้อายุการใช้งานของแบตมันก็นานขึ้นด้วย นะครับอ่ะลองชาร์จเล่นลองปรับดูนะครับ อันนี้โหมดเกี่ยวกับ AC ที่รับ Input ก็ไม่มีอะไรนะครับ รู้กันอยู่แล้ว โอเค Battery พอเราจะใช้เราก็เป็น user define เนาะ โอเค เราอยากจะตั้งเองเราก็ต้องเป็นอันนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวการจ่ายไฟนะครับ อันนี้ AC charge ไม่ได้ใช้ โอเค back to AC Battery to AC ให้ปรับไป AC ที่ แรงดันเหลือเท่าไหร่ ก็ ตัวนี้ย่านแรงดัน ต่ำสุดของมันน่าจะอยู่ได้ถึงประมาณ 40 บอก 41 42 เลยนะ แต่ว่าเราก็ เอาแต่พอดีแล้วกัน สัก 45 46 เนี่ย ผมว่ามันยังโอเคอยู่ประมาณ 80% ของมันนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาเป็น AC ล่ะ ก็ให้มันแถวๆเลยย่านกลางไปสักนิดนึง ย่านกลางของมันก็คือ 51.8 เนาะ เราก็เป็นสัก 52 แล้วกัน ก็ให้กลับมาใช้ Battery ได้แหละ ไม่ต้องบายพาส ชาร์จให้จากโซล่าร์เซลล์ only นะครับ นี่เสียงบิ๊บบิ๊บจะมีหรือไม่มีก็ได้ LCD off ไปนะครับ ไม่ เวลาเราไม่ได้ใช้มันจะดับ จอให้ ก็พวกจิ้งจกพวกอะไรได้ไม่มาถามหานะครับ นี้บายพาสไม่ต้องเปิดไปโอเค constant charge ตัวนี้นะครับที่บอกก็คือ 58.4 ต้องขนาดนั้นไหมก็ที่จริงก็ไม่ต้องเต็มขนาดนั้นเป็นจุด2ก็ได้ Floating charge ก็เป็น 57.4 เนาะ ประมาณนะครับ ส่วน cut off เนี่ย เมื่อกี้เราตั้งไว้ 45 ก็ cut off time ประมาณ 42 เนี่ยได้ครับ 42 ยังไม่หมดหรอก 43 ก็ได้ ไม่หมดหรอก โอเค เท่านี้ครับตัว Inverter เราก็จะใช้งานกับ Battery NMC ได้แล้วนะครับ ถ้าอยากจะ ตั้งให้มันแบบกินใช้แบตได้ลึกที่สุด maximum ที่สุดก็ปรับเพิ่มเอาตามต้องการนะครับ โอเค อันนี้ก็ สำหรับการรีวิวก็ได้ใช้กับ NMC ใน part แรกนะครับ part ที่เป็น ชาร์จยังไม่ได้ลองเพราะว่ายังไม่มี Active Balancer เดี๋ยวเซลล์ไม่เท่ากัน อันนี้ขอแบบ นิ่มนวลนิ่มนวลไปก่อน นะครับ แต่เอาเป็นว่าใช้ได้ไม่มีปัญหา